สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องเส้นทางการเดินของคดีแพ่งในศาลไทยกันนะครับ เรามีข้อมูลจากหลายแหล่งเลย ทั้งตำราทั้งคู่มือ และก็จากประสบการณ์ทนายจริง ๆ ด้วย เพื่อให้เห็นภาพรวมชัดๆนะครับ
ใช่ค่ะ เราจะมาไล่ดูกันตั้งแต่ต้นเลยนะคะ คือตั้งแต่ตอนไปยื่นฟ้องจนศาลตัดสิน แล้วก็อาจจะไปถึงขั้นบังคับคดีเลย เรียกว่าดูทั้งกระบวนการเลยค่ะ
ครับผม ก่อนอื่นเลยคำว่าคดีแพ่งเนี่ยมันต่างกับคดีอาญายังไงบ้างครับ
อ๋อ คดีแพ่งนะคะ หลักๆ คือเป็นเรื่องข้อพิพาทกันเรื่องสิทธิเรื่องหน้าที่ ระหว่างคนทั่วไปหรือบริษัทเอกชนค่ะ หรือบางทีก็เป็นการไปขอให้ศาลรับรองสิทธิ์เฉยๆ ไม่ได้มีโทษจำคุกแบบคดีอาญา
อ๋อ คือเน้นเรื่องเงินเงินทองทองหรือให้ทำอะไรไม่ทำอะไร
ใช่ค่ะ ฟ้องเรียกเงินกู้ ผิดสัญญาซื้อของ หรือแบบรถชนกันต้องการค่าเสียหาย อันนี้แพ่งหมดเลย หรือเรื่องในครอบครัวก็มีค่ะ ฟ้องหย่าเรียกค่าเลี้ยงดูบุตรอะไรแบบนี้ แล้วก็มีอีกแบบคือคดีที่ไม่มีข้อพิพาท อย่างเช่นไปร้องขอตั้งผู้จัดการมรดก อันนี้ก็ถือเป็นคดีแพ่งเหมือนกันค่ะ
เข้าใจแล้วครับ ทีนี้พอจะเริ่มฟ้องคดีต้องไปศาลไหนครับ มีหลักเกณฑ์ยังไงเอ่ย
ต้องดู2-3อย่างค่ะ คือประเภทคดีกับมูลค่าความเสียหาย หรือที่เรียกว่าทุนทรัพย์ ถ้าเป็นเรื่องบ้านที่ดินก็มักจะฟ้องศาลที่ที่ดินนั้นตั้งอยู่ หรือที่อยู่ของจำเลยก็ได้ ถ้าเป็นหนี้สินทั่วไปก็ดูว่าจำเลยอยู่ที่ไหน หรือเรื่องมันเกิดที่ไหนค่ะ แล้วก็ดูทุนทรัพย์ ถ้าไม่เกิน 300,000 บาทไปศาลแขวง ถ้าเกินหรือคดีที่ไม่มีทุนทรัพย์ หรือไม่มีข้อพิพาทก็ไปศาลจังหวัดค่ะ
การเลือกศาลนี่สำคัญมากเลยนะครับ ถ้าผิดนี่คือเริ่มไม่ได้เลย
ใช่ค่ะศาลอาจจะไม่รับฟ้องเลย
ครับ แล้วพอยื่นฟ้องไปแล้วศาลทำอะไรต่อครับ
ศาลก็จะตรวจคำฟ้องก่อนเลยค่ะว่าเขียนมาถูกระเบียบไหมเอกสารครบหรือเปล่าตามปวิแพ่งมาตรา 18 กับ 172 ถ้าเรียบร้อยดีศาลก็สั่งรับฟ้อง
อืม
แต่ถ้ามีผิดเล็กๆน้อยๆเช่นลืมเซ็นชื่อหรือใช้แบบฟอร์มผิดศาลก็อาจจะสั่งให้กลับไปแก้ก่อน
ครับผม
แต่ถ้าข้อบกพร่องอันใหญ่แก้ไม่ได้เช่นฟ้องผิดศาลจริงๆหรือคนฟ้องไม่มีอำนาจฟ้องเลยศาลก็อาจจะสั่งไม่รับฟ้องหรือยกฟ้องตั้งแต่ชั้นนี้เลยค่ะ
อ๋อ ยกฟ้องตั้งแต่ตรวจคำฟ้องเลยก็ได้เหรอครับ
ได้ค่ะตามกฎหมายมาตรา 172 วรรค 3 เปิดช่องให้ทำได้
สมมุติว่าศาลรับฟ้องแล้ว คราวนี้หน้าที่ต่อไปเป็นของใครครับ
ก็เป็นหน้าที่ของโจทก์หรือคนฟ้องค่ะต้องจัดการขอให้ศาลส่งหมายเรียกกับสำเนาคำฟ้องไปให้จำเลยหรือคนที่ถูกฟ้องทราบเรื่องอันนี้ต้องทำภายใน 7 วันนะคะนับแต่วันที่ศาลรับฟ้อง
แล้วถ้าไม่ทำล่ะครับ
ถ้าไม่ทำใน 7 วันศาลจะถือว่าโจทก์ทิ้งฟ้องค่ะแล้วก็จะสั่งจำหน่ายคดีออกไปจากสารบบเลย
จำหน่ายคดีนี่คือ จบเลยเหรอครับ ฟ้องใหม่ได้ไหม
เหมือนคดีนี้ไม่เคยเกิดขึ้นค่ะ แต่ว่าส่วนใหญ่ยังกลับไปฟ้องใหม่ได้ ไม่ถือเป็นฟ้องซ้ำค่ะ
อ๋อ ยังพอมีทางแก้ตัว แล้วฝั่งจำเลยเหรอครับ พอได้รับหมายแล้วต้องทำยังไงต่อ
จำเลยมีเวลา 15 วันค่ะ ในการยื่นเอกสารสู้คดีที่เรียกว่าคำให้การ เพื่อบอกว่าไม่เห็นด้วยกับคำฟ้องยังไง มีข้อเท็จจริงอะไรจะแย้งบ้าง
15 วันถ้าไม่ยื่นนี่คือ
ถ้าไม่ยื่นใน 15 วันนี้จะเรียกว่าขาดนัดยื่นคำให้การ อันนี้ค่อนข้างเสี่ยงค่ะ เพราะศาลอาจจะพิจารณาคดีไปฝ่ายเดียวโดยฟังความจากโจทก์เป็นหลักเลยค่ะ
โอ้โห น่ากลัวเหมือนกันนะครับ
ใช่ค่ะ แต่ถ้าจำเลยยื่นคำให้การทันศาลก็จะตรวจคำให้การอีกรอบนะคะ เพราะถือเป็นคำคู่ความเหมือนกัน แล้วในคำให้การเนี้ยจำเลยอาจจะฟ้องแย้งกลับมาด้วยก็ได้ คือฟ้องโจทก์กลับในคดีเดียวกันเลย
ครับผม หลังจากยื่นฟ้องยื่นคำให้การสู้กันแล้ว ขั้นตอนต่อไปคืออะไรครับ เห็นว่ามีการไกล่เกลี่ยกันเยอะมาก
ใช่ค่ะ ก่อนจะไปสืบพยานกันจริง ๆ จังๆ เนี่ยศาลมักจะนัดมาคุยกันก่อน อาจจะมีขั้นตอนที่เรียกว่าชี้สองสถาน เพื่อศาลจะกำหนดประเด็นว่าตกลงเถียงกันเรื่องอะไรบ้าง ใครต้องนำสืบเรื่องไหน แต่อย่างที่บอกค่ะ ที่สำคัญมากคือการไกล่เกลี่ย
ครับ ได้ยินว่าสำเร็จเยอะด้วย
จริง ๆ ค่ะ ข้อมูลจากทนายหลายท่านบอกว่า คดีแพ่งเกิน 70%จบที่ขั้นตอนนี้ได้ ถ้าคุยกันรู้เรื่อง ตกลงกันได้ ก็ทำสัญญาประนีประนอมยอมความ อันนี้นี่ผลเหมือนคำพิพากษาเลยนะคะ
อ๋อ ดีเลยครับ จบเร็ว
แต่ถ้าตกลงไม่ได้หรือบางทีจำเลยไม่มาศาลเลย ก็ต้องเดินหน้าต่อค่ะ ไปสู่การสืบพยาน
การสืบพยานนี้น่าจะเข้มข้นสุดแล้วใช่ไหมครับ
ถูกต้องค่ะ อันนี้คือหัวใจของการพิจารณาคดีเลย ทั้งสองฝ่ายต้องยื่นบัญชีระบุพยาน บอกศาลล่วงหน้าว่าจะเอาพยานอะไรมาบ้าง ทั้งเอกสาร บุคคล วัตถุ หรือผู้เชี่ยวชาญ
พยานเอกสารนี้ต้องใช้ตัวจริงตลอดเลยไหมครับ
หลักคือต้องใช้ต้นฉบับค่ะ ตามมาตรา 93 เพื่อความน่าเชื่อถือที่สุด แต่ก็มีข้อยกเว้นนะคะ เช่น ตกลงกันทั้งสองฝ่าย หรือต้นฉบับมันหาไม่ได้จริง ๆ หรืออยู่กับหน่วยงานราชการ หรืออีกฝ่ายไม่คัดค้านสำเนาอะไรแบบนี้ค่ะ
แล้วพยานบุคคลล่ะครับ
พยานบุคคลคู่ความมีหน้าที่ต้องพามาเอง หรือจะขอให้ศาลออกหมายเรียกก็ได้ พอมาถึงศาลก็ต้องสาบานตน เบิกความด้วยวาจา ตอบคำถามทนาย ตอบคำถามศาล ต้องอยู่ในประเด็นนะคะ ห้ามถามนอกเรื่อง
ศาลมีสิทธิ์ไม่ฟังพยานบางคนไหมครับ
มีค่ะศาลมีอำนาจตัดพยานได้ ถ้าเห็นว่ามันฟุ่มเฟือยหรือประวิงคดีให้ช้า หรือไม่เกี่ยวกับประเด็นเลย หรือเป็นพยานบอกเล่า คือฟังคนอื่นเข้ามาอีกที อันนี้โดยหลักศาลก็ไม่รับฟัง เว้นแต่จะมีข้อยกเว้นตามกฎหมาย แล้วก็มีกรณีที่กฎหมายบังคับว่าต้องมีเอกสาร เช่น สัญญากู้ยืมเงินเกิน 2,000 บาท จะเอาพยานบุคคลมาสืบแทนเอกสารเลยก็ไม่ได้ค่ะ
อ๋อ เข้าใจครับ แล้วถ้าถึงวันนัดสืบพยาน แต่มีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งไม่มาศาลล่ะครับ
อันนั้นก็จะเข้าเรื่องขาดนัดพิจารณาค่ะ ซึ่งก็จะมีกระบวนการพิจารณาแบบพิเศษแตกต่างออกไปอีกตามมาตรา 200 เป็นต้นไปค่ะ
แล้วเรื่องคุ้มครองชั่วคราวที่เราอาจเคยได้ยินกันมันคืออะไร ใช้ตอนไหนครับ
อ๋อค่ะ การขอคุ้มครองชั่วคราว อันนี้เป็นเครื่องมือสำคัญเลยค่ะ คือฝ่ายโจทก์หรือบางทีจำเลยก็ขอได้นะคะ สามารถยื่นคำขอต่อศาลได้ตั้งแต่ตอนฟ้อง หรือระหว่างพิจารณาคดีก็ได้ เพื่อขอให้ศาลมีคำสั่ง ห้ามฝ่ายตรงข้ามทำอะไรบางอย่างชั่วคราว เช่น ห้ามโอนขายที่ดิน หรือสั่งยึดอายัดทรัพย์สินไว้ก่อน
เพื่ออะไรครับ
อ๋อ เป็นการป้องกันไว้ก่อนนั่นเอง
ใช่ค่ะ ตามมาตรา 254 และมาตราอื่น ๆ ที่เกี่ยวข้อง
เข้าใจครับ ทีนี้พอสืบพยานกันครบถ้วนแล้ว ก็ถึงขั้นตอนการตัดสินใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะศาลก็จะนัดฟังคำพิพากษา ซึ่งคำพิพากษาเนี่ยก็ต้องตัดสินไปตามข้อเท็จจริงที่ได้จากการสืบพยาน และต้องอยู่ในกรอบคำขอของโจทก์ด้วยนะคะ
ตามมาตรา 142 ใช่ไหมครับ
ถูกต้องค่ะ หรือถ้าตกลงกันได้ตั้งแต่ตอนไกล่เกลี่ย ก็จะเป็นคำพิพากษาตามยอมตามสัญญาประนีประนอม อันนั้นก็ตามมาตรา 138
แล้วถ้าฟังคำพิพากษาแล้วไม่เห็นด้วย ไม่พอใจทำอะไรได้อีกไหมครับ
ถ้าไม่พอใจคำพิพากษาของศาลชั้นต้น ก็ยังมีสิทธิ์อุทธรณ์ไปยังศาลอุทธรณ์ได้ค่ะ แล้วถ้ายังไม่พอใจคำพิพากษาศาลอุทธรณ์อีก ก็อาจจะมีสิทธิ์ฎีกาไปยังศาลฎีกาได้อีก แต่การฎีกาก็จะมีเงื่อนไขที่เข้มงวดขึ้นค่ะ
แล้วถ้าสู้กันจนถึงที่สุดแล้วศาลตัดสินแล้ว แต่อีกฝ่ายไม่ยอมทำตามคำพิพากษาล่ะครับ เช่น ไม่ยอมจ่ายเงิน
อันนั้นฝ่ายที่ชนะคดีก็ต้องไปเริ่มกระบวนการใหม่ค่ะ เรียกว่าการบังคับคดี ก็คือไปยื่นคำขอต่อศาลเพื่อให้ศาลออกหมายตั้งเจ้าพนักงานบังคับคดี ให้ไปจัดการยึดทรัพย์สิน หรืออายัดเงินเดือนของฝ่ายที่แพ้คดี เพื่อเอามาชำระหนี้ตามคำพิพากษาค่ะ
โห มีขั้นตอนต่อไปอีกนะครับ เรื่องระยะเวลานี่น่าสนใจเหมือนกัน คดีแพ่งโดยรวมๆแล้วใช้เวลานานแค่ไหนครับ
อันนี้ตอบยากเลยค่ะ มันแตกต่างกันมากจริง ๆ ถ้าจบที่ไกล่เกลี่ยในนัดแรก ๆ อาจจะแค่ 2-3 เดือนก็เสร็จ แต่ถ้าสู้กันเต็มที่ผ่านศาลชั้นต้นศาลอุทธรณ์ศาลฎีกาอาจจะลากยาวไป 2-3 ปี หรือบางที 5-6 ปี หรือนานกว่านั้นก็มีค่ะ
นานเหมือนกันนะครับ แล้วถ้าตอนบังคับคดีไปเจอว่าลูกหนี้ไม่มีทรัพย์สินอะไรให้ยึดเลยทำยังไงครับ
ตอนนั้นก็อาจจะยังบังคับคดีไม่ได้ค่ะ คือยึดอะไรไม่ได้เลย แต่ว่าคำพิพากษามันมีอายุความถึง 10 ปีนะคะ ในการบังคับคดี
10 ปีเลยเหรอครับ
หรือคอยสืบหาทรัพย์สินของลูกหนี้ต่อไปเรื่อยๆ ถ้าเจอทรัพย์สินเมื่อไหร่ ภายใน 10 ปีนี้ก็ค่อยไปขอให้เจ้าพนักงานบังคับคดีจัดการยึดอายัดได้ค่ะ
อ๋อ ยังพอมีหวังอยู่บ้าง
ค่ะ ก็ต้องคอยติดตามกันไป
ฟังดูแล้วสรุปได้ว่าเส้นทางคดีแพ่งนี่มีขั้นตอนตามกฎหมายชัดเจนนะครับ ตั้งแต่เริ่มฟ้อง การจัดการพยาน ไปจนถึงบังคับคดี แต่ในทางปฏิบัติก็คงมีรายละเอียด มีจุดที่ต้องตัดสินใจเยอะเหมือนกัน ทั้งเรื่องจะไกล่เกลี่ยไหม จะสู้ต่อยังไง การขาดนัด หรือการอุทธรณ์ฎีกาต่างๆ
จริงค่ะ การเข้าใจภาพรวมแบบที่เราคุยกันวันนี้ก็เป็นเรื่องดีนะคะ แต่พอเจอสถานการณ์จริงเนี่ย แต่ละด่านก็มีรายละเอียด มีเทคนิคที่ต้องใส่ใจ เช่น จะหาพยานหลักฐานยังไงให้มันมีน้ำหนัก น่าเชื่อถือในศาล หรือจะใช้เครื่องมืออย่างการขอคุ้มครองชั่วคราวที่คุยกันไปเมื่อกี้ ตอนไหนถึงจะเหมาะสมที่สุด ก็น่าคิดเหมือนกันนะคะว่า ถ้าสมมติเราต้องเข้าไปเกี่ยวข้องกับคดีแพ่งจริง ๆ ไม่ว่าจะในฐานะโจทก์หรือจำเลยก็ตาม ขั้นตอนไหนที่เรามองว่ามันท้าทายที่สุด หรือต้องเตรียมตัวเตรียมใจเป็นพิเศษบ้างคะ